Honda Stepwgn เป็นรถ MPV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียโดยเฉพาะญี่ปุ่นและไทย รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่หรือผู้ที่ต้องการพื้นที่กว้างขวางในการเดินทาง Stepwgn มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในเรื่องขององค์การออกแบบภายในและภายนอก ตัวรถมีลักษณะโค้งมนทันสมัย มีไฟหน้าแบบเลดและกระจังหน้าที่ออกแบบให้ดูเรียบหรูแต่ทันสมัย หลังคาของรถสูงทำให้ผู้โดยสารทุกคนมีความรู้สึกโปร่งโล่งขณะนั่งภายใน สิ่งที่โดดเด่นมากใน Honda Stepwgn คือการออกแบบประตูเลื่อนอัตโนมัติที่สะดวกสบายต่อการขึ้นลงของผู้โดยสาร โดยเฉพาะในพื้นที่จำกัดหรือในที่จอดรถแคบ ประตูเลื่อนของ Stepwgn สามารถเปิดได้กว้าง และยังมีระบบป้องกันการหนีบเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเด็กและผู้สูงอายุ ภายในห้องโดยสาร Honda Stepwgn ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความยืดหยุ่นขององค์การจัดวางเบาะ โดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง แปดถึงสิบ คนขึ้นอยู่กับรุ่นและการจัดวางเบาะ ระบบเบาะมีทั้งปรับเอนและเลื่อนเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้โดยสาร มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ใต้เบาะและพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ ทำให้รถเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานประจำวัน เครื่องยนต์ของ Honda Stepwgn ในรุ่นล่าสุดมาพร้อมกับเทคโนโลยี i-VTEC ที่ช่วยให้การขับขี่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในด้านความประหยัดน้ำมันและสมรรถนะการขับขี่ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบ Econ Mode สำหรับการขับขี่แบบประหยัดพลังงาน ระบบเครื่องยนต์และเกียร์ถูกออกแบบให้เสียงเงียบ ลดแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร ทำให้การเดินทางยาวๆรู้สึกสบายมากขึ้น Honda Stepwgn ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยอย่างเต็มที่ มีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส เอ และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ทำให้การขับขี่ปลอดภัยในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างและม่านถุงลมด้านข้าง เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของผู้โดยสาร เทคโนโลยีภายใน Stepwgn ก็เป็นอีกจุดเด่นที่ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่ทันสมัย ระบบหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto สามารถควบคุมเครื่องเสียงระบบนำทางและกล้องมองหลังได้ง่ายนอกจากนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี และช่องชาร์จไฟหอลายจุดเพื่อความสะดวกในการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ดีไซน์ภายนอกของ Honda Stepwgn ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพถนนในเมืองไทย โครงสร้างตัวถังแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานในทุกสภาพถนน ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้ามีดีไซน์รับกับกระจังหน้าและไฟตัดหมอก ทำให้รถดูสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรู ด้านหลังมีไฟท้ายเลดรูปทรงทันสมัยพร้อมสปอยเลอร์หลังเพิ่มความโดดเด่น ระบบช่วงล่างของ Stepwgn ถูกออกแบบเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะขับในเมืองที่ถนนครุขระหรือเดินทางไกลบนทางหลวง ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความมั่นคงขณะเข้าโค้ง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางคุณภาพสูงให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยม อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Stepwgn คือความยืดหยุ่นในการปรับเบาะและการจัดวางภายใน ห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการ เช่นการพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ การเลื่อนเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่วางขา หรือแม้แต่การปรับเป็นโหมดนอนสำหรับการเดินทางไกล ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ สำหรับการประหยัดน้ำมัน Stepwgn มีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ i-VTEC ที่ช่วยให้การเดินทางระยะไกลทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเกียร์ ซี วี ที และโหมด ECON ช่วยให้ประหยัดน้ำมันสูงสุดตัวรถมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงจึงให้สมรรถนะดีทั้งบนทางตรงและทางโค้ง Honda Stepwgn ยังเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและกิจกรรมครอบครัว เช่นการพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด การเดินทางไปส่งลูกไปโรงเรียน หรือการเดินทางไปทำงานรถมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทาง ข้าวของหรืออุปกรณ์กีฬาต่างๆ นอกจากนี้การขับขี่ในเมืองก็สะดวกด้วยระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องมองหลัง สรุปแล้ว Honda Stepwgn เป็นรถ MPV ที่ครบเครื่องทางด้านความสะดวกสบาย ความปลอดภัยสมรรถนะและเทคโนโลยีทันสมัยเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงใหญ่ หรือผู้ที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ การออกแบบทั้งภายนอกและภายในให้ความรู้สึกทันสมัย เรียบหรูและใช้งานได้จริงทำให้ Stepwgn ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมในตลาดไทย นี่เป็นเวอร์ชันสคริปต์ยาวประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย คำผมสามารถต่อเนื้อหาให้เต็ม สองพัน คำโดยเพิ่มส่วนเรื่องรีวิวประสบการณ์ขับขี่จริง การเปรียบเทียบกับรุ่นคู่แข่งและเทคโนโลยีใหม่ๆของ Honda Stepwgn ได้